รู้สึกไหมครับ ว่าบางทีเรายังไม่ทันก้าวขาออกจากบ้าน ใจเราก็วิ่งไปถึงที่ทำงานจนเหนื่อยล้าไปหมดแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุ่นสตินะครับ ก่อนที่เข็มนาฬิกาจะเริ่มหมุนไปพร้อมกับภารกิจเช้านี้ที่วุ่นวาย ผมอยากชวนคุณมาให้รางวัลตัวเอง ด้วยเวลาเพียง ห้า นาที เพื่ออัปเกรดทั้งสมองและหัวใจ การฝึกในเช้านี้คือการจูนคลื่นสมองให้แจ่มใส เพื่อให้วันนี้เป็นวันที่คุณมีความสุขที่สุดจากความรู้สึกข้างในจริงๆ ตอนนี้หาที่นั่งที่สบายและสงบ ยืดหลังให้ตรง จัดร่างกายให้รู้สึกถึงความมั่นคงและตื่นตัว ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้ต่อไป ปล่อยวางเรื่องราวที่ค้างคาจากเมื่อวานทิ้งไป นำความรู้สึกทั้งหมดกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เมื่อหายใจเข้า รับรู้ถึงสายลมที่ไหลผ่านเข้าไป บอกตัวเองว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ เพื่อรับฟังเสียงหัวใจตัวเอง เมื่อหายใจออก ปล่อยความกังวลออกไป บอกตัวเองว่า ขอบคุณนะ ที่พยายามมาตลอด ขณะที่ลมหายใจเริ่มนิ่งและสงบ ลองนำฝ่ามือขวามาทาบไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายเบาๆ สัมผัสถึงจังหวะการเต้นของหัวใจที่สนับสนุนคุณอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การรักตัวเองไม่ได้หมายถึงการกดดันให้ตัวเองต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป แต่มันคือการขอบคุณตัวเราเอง แม้ในเรื่องเล็กน้อย ลองบอกกับตัวเองในใจนะครับ ขอบคุณนะ ที่ยอมลุกจากเตียงในเช้าวันนี้ ขอบคุณนะ ที่ไม่ยอมแพ้ และสู้จนมาถึงวันนี้ได้ วันนี้ฉันเห็นเธอแล้ว และขอบคุณจริงๆที่เป็นเธอ สัมผัสถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากมือลงสู่หัวใจ นี่คือพลังงานบวกจะเป็นแสงสว่างให้คุณในวันนี้ เมื่อหัวใจของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ตอนนี้หัวใจและสมองของคุณพร้อมแล้วที่จะมองเห็นภาพความสำเร็จในวันนี้ ลองจินตนาการเห็นตัวคุณเอง เดินออกจากบ้านด้วยความรู้สึกเบาสบาย ทักทายผู้คนด้วยรอยยิ้มที่แจ่มใส และทำงานด้วยสติและสมาธิที่ยอดเยี่ยม พร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ มองเห็นภาพตัวเองจัดการงานทุกอย่างได้อย่างราบรื่น เป็นภาพของตัวคุณที่เก่ง สงบ และอ่อนโยนต่อตัวเองไปพร้อมๆกัน อยู่กับความรู้สึกที่แสนพิเศษนี้อีกสักครู่นะครับ ลืมตาขึ้นช้าๆ พร้อมกับรอยยิ้ม ค่อยๆ ขยับร่างกายเบาๆ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณโชคดี เป็นวันที่คุณมีความสุข และเป็นวันที่หัวใจของคุณแข็งแรงกว่าเดิม การฝึกสมาธิและขอบคุณตัวเองในเช้าวันนี้ เปรียบเสมือนการจูนเครื่องจักรให้เดินเรียบ และรดน้ำให้ต้นไม้ในใจได้เติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณที่สละเวลามาดูแลหัวใจกับช่องอุ่นสติ หากคุณรู้สึกว่า ห้า นาทีนี้ ช่วยให้ใจคุณอุ่นและมีสตินิ่งขึ้น ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราจะมาอุ่นสติไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ